สวัสดีครับ มาดักหนูครับมื้อนี้ นี่ครับไม้ปลาเขา ปลาเขากำลังเหลืองเลย นี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับรอยทาง รอยตีนหนูครับนี่จะดักไว้ตรงนี้ครับหลังนึง ขอดักก่อนเด้อ ครับเนี่ยก็จะเป็นขีด ขีดใต้ ล้นไฟ ฉีดน้ำหอมครับ ของปืดพอ ไปต่อครับ พอดีมาเจอคุย คุยหนูพุกบ่ จะดักไว้หนาคุยอีกเนาะ ห้อยทางขึ้นลงโอ้พี่ ไปครับดักไปแล้ว นี่มาเจออีกคุยนึงครับโอ้ยยังสวยเลยคุยนี่ เดี๋ยวจะดักไว้ตามทางนี่แหละครับ เดี๋ยวขอดักก่อนนะครับ ปากคุยครับนี่คุยใหญ่ๆเลย ไปครับไปต่อ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าสิมานบ่ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว นี่นี่นี่เป็นทางออกครับ นี่เป็นนาคุย เดี๋ยวดักไว้ตรงทางออกเลยครับเดี๋ยวดักก่อนครับ ไปบ้านนี้ ดักมันเสร็จก่อนเด้อบ้านนี้ พุ่นละตอนออกมาเบิ่งกับดักพุ่นละครับอีกแค่นึง มาครับ ได้เวลาออกมาเบิ่งกับดักแล้ว ว่าจะเป็นจังใดเด้อมื้อนี้ ว่าสิมานบ่ มาเบิ่งกับดักอันแรกเลย หลังแรก ดักไว้ตรงนี้นะครับ ลองนะอู้เรียบร้อยครับนี่ นี่ โอ้ยเก็บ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  แจ๋วครับ โอ้โหมันเที่ยว ลอยไปแล้วหนึ่งลอย ว่าแล้ว เบิ่งร่องน้ำเป็นจั่งใดเนาะบาดนี้ เบิ่งกัน อื้อ ยังบ่ทำงานครับ นี่อยู่คือเก่า ไปครับ หาเบิ่งหลังนี้ครับ ร่องน้ำร่องน้ำ ตามร่องเลย โอ้ยังอยู่คือเก่า นี่ครับ ยังบ่ทำงาน ไปครับ หารุ่นหลังนี้ครับ สิเป็นจั่งใด หลังนี้ก็ร่องน้ำเหมือนกันเด้ โอ้ยังบ่ทำงานครับ ยังอยู่คือเก่า ไป หลังต่อไปครับ มาเบิ่งหลังต่อไปครับ ยังอยู่คือเก่า ไปต่อครับ ต่อไปจะเป็นร่องน้ำเด้อครับ หอยตีนใหญ่ๆเลย ร่องน้ำมึงนี่ มีหอยดินเนาะ โอ้ยยังมีตัวใดมา ยังอยู่คือเก่าครับ รอเรื่องมื้ออื่นเช้า หลังต่อไปครับ เป็นช่วงเงียบๆนะครับ หนูยังบ่ออก เบิ่งหลังต่อไปครับ ใกล้ๆกัน โอ้แต้มหนึ่งมาแล้ว มาแล้วครับ เอาหลังนี้ก็ยังเงียบ กับดักสิบเอ็ดหลังสรุปครับ หนึ่งแต้มครับคืนนี่ โอ้พอได้ตำน้ำพริกอยู่ บ่ขี้ได้ดอก หนูหายากครับ ชั่วมือนี่ ไปกลับบ้านก่อนเด้อครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มาเบิ่งกับดักเด้อบาดนี่ ว่าสิหมานบ่เช้านี่ เบิ่งหลังแรกกันเลยครับ โอ้ยน้ำท่วม โอ้โอ้เรียบร้อยครับนี่ หนึ่งแต้มสวยๆ มันครับมันบักเอฟใหญ่ โอ้โหสวยๆเลย ขนาดหางเก็บซ้ำอยู่ซี่ครับ ไปครับแต้มแรกมันมัน มันแล้ว บักคูรูใหญ่ครับ เบิ่งหลังต่อไปเด้อ หลังแรกก็มันเลยครับ เบิ่งหลังนี้ บ่ทำงานครับ บ่ทำงานบ่ทำงาน เก็บกับดักครับ เบิ่งหลังนี้ครับ เป็นไดน้อนี่ บ่ทำงานครับ เก็บกับดัก หลังต่อไปครับปุดปูน ไม้ขาวๆคุณครับ จะทำงานไหม หมุนเอเล่ครับหมุนหมุนหมุน ดิ้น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  ถึงได้โอ้ย นี่ บักจูดน้อยบักจูดน้อย เก็บก่อนเก็บก่อน จัดการแล้วเรียบร้อยครับ มันมันครับสองแต้มแล้วไปต่อครับ มาเบิ่งหลังนี้กันครับ ว่าสิเป็นจังใดอีก ผ่านบ่หลังนี่ โอ้บ่ทำงานครับ เงียบกิ๊บอยู่เก่าเก็บเก็บ มาเบิ่งหลังนี้ครับ เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ โอ้โห บ่ทำงานครับอยู่เก่า เบิ่งหลังต่อไปครับ เป็นร่องน้ำครับ ห้อยตีนนี่เพียบเลย เบิ่งว่าสิทำงานบ่โอ้บ่ทำงานเลยครับ โอ้ย ห้อยตีนมันมันน้อยๆเลย บ่มีตัวบ่ เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้ขวยใหญ่เด้อ มีตัวบ่เนาะเงียบปิด บ่ทำงานครับ หากินทางใดเนาะนี่เนาะ เบิ่งหลังนี้ครับ ออกเปรี้ยวบ่มีตัว บ่ทำงานเก็บ ไปครับเหลือสองหลังสุดท้าย มาเบิ่งหลังนี้กันเลย เป็นมินมิด โอ้โห บ่มีแต้มเลยครับ เก็บเก็บ หลังสุดท้ายครับ นี่ข้างหน้านี่ มีแต้มเพิ่มบ่เป็นจั่งใด โอ้เป็นมิดๆครับ บ่ทำงานเลย เออ เก็บครับเก็บ เข้าบ้านครับ เสาร์นี้ก็หมานอยู่ครับหมานอยู่ เสาร์นี้ได้สองแต้มครับ บักขู่รูใหญ่ตัวหนึ่งครับเมื่อคืนนี้ก็ออกมาเบิ่งได้ พุกน้อยตัวหนึ่ง เช้านี้ได้พุกใหญ่ครับ รวมกันเป็นสามแต้ม หมานหมานหมาน ไปครับเข้าบ้านครับ